สวัสดีค่ะ และก็สวัสดีไปยังท่านผู้ปกครองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกท่านด้วยนะคะ พบกันอีกครั้งกับคุณครูประภาพรเอียดดำในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงในชีวิตประจำวันกันไปแล้ว นักเรียนพอจะทราบได้ใช่ไหมคะว่า เสียงนั้นเดินทางได้อย่างไร ทีนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะทำใบกิจกรรมกันได้นะคะ เรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะทำใบกิจกรรมครั้งที่2ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นให้นักเรียนมาลองทบทวน แล้วก็ ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะได้ยินเสียงเมื่อไหร่คะนักเรียน ก็คือเมื่อวัตถุสั่นสะเทือนนะ เมื่อวัตถุเกิดการสั่นสะเทือน วัตถุนี้ก็จะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ผ่านตัวกลาง ตัวกลางก็จะมี3ชนิด ก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ มายังอวัยวะรับเสียงก็คืออะไรคะ ก็คือหูของเรานั่นเองนะ ก็จะทำให้เราได้ยินเสียงค่ะ เรามาดูว่าเสียงจะเคลื่อนที่ยังไงนะคะ เสียงตรงนี้ก็คือจุด ตรงนี้เป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงก็จะออกไปทุกทิศทางนะคะ คลื่นเสียงเนี่ยก็จะออกไปทุกทิศทางนะ เป็นลักษณะ ทรงกลมหรือว่าวงกลมนะคะ ถ้ากรณีในน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมลักษณะกระเพื่อมไปของน้ำนะคะถ้าอยู่ในอากาศเนี่ยก็จะเป็นลักษณะทรงกลมนะคะ อันนี้เราก็พูดกันไปแล้วเมื่อวานคุณครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไป ผ่านไปยังอวัยวะรับเสียงก็คืออะไรคะนักเรียน ก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ยินเสียงได้อย่างไรนะคะ ใบหูก็จะสะท้อนคลื่นเสียงเข้ามาในรูหูนะคะ หลังจากนั้นก็ผ่านมายังเยื่อแก้วหูทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยสั่นนะคะ แล้วส่งต่อมายังกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนทำให้ตรงนี้ก็เกิดการสั่น จึงจะทำให้เส้นประสาทภายในคอเคลียนะคะ ที่มีรูปร่างเหมือนก้นหอยนะคะ เกิดการสั่น แล้วก็ส่งคลื่นผ่านเส้นประสาทในการรับฟังเข้าสู่สมอง ก็จะทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนได้ทดลองทำกันนะคะ กิจกรรมเรื่องได้ยินเสียงหรือไม่ ให้นักเรียนหาเพื่อนหรือว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็จะเป็นน้องมีพี่ ผู้ปกครองนะคะเลือกเอาเวลาว่างนะคะลูกไม่ใช่รบเร้าผู้ปกครองในเวลาทำงานนะคะ ให้นักเรียนลองทำกิจกรรมกันดูนะคะว่า ถ้าเรา ใช้อุปกรณ์เนี่ยที่ช่วยได้ยินเสียง มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมโดยใช้อันนี้ก็คือเป็นถ้วยกระดาษนะคะ นักเรียนอาจจะใช้เป็นถ้วยกระดาษอย่างนี้นะคะก็ได้เป็นถ้วยพลาสติกเป็นแก้วพลาสติกนะคะลูกโทษทีเป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้เองนะคะแล้วก็มีเชือกนะ มีเชือกนะคะอันนี้ เป็นเชือกไนล่อนนะคะเป็นเชือกไนล่อน ก่อนที่เราจะทดลองนะคะเราก็ เจาะรูตรงบริเวณ ท้ายของ แก้วนะคะแต่ละชนิด ลูกเอาแก้วอะไรก็ได้อาจจะเป็นแก้ว พลาสติกเป็นแก้วกระดาษนะคะได้หมดนะคะสมัยก่อนเนี่ยคุณครูก็ใช้เป็นกระป๋องนม นะแต่นี้ก็ไม่กินนมผงไม่กินนมข้นหวานกันแล้วนะคะก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะหรือถ้าหาได้นักเรียนก็สามารถที่จะทำการทดลองได้นะคะเอากระป๋องหรือว่าเอา แก้วน้ำนะคะแก้วที่เป็นถ้วยกระดาษถ้วยพลาสติกเนี่ยค่ะมาเจาะรูนะคะเจาะทั้งสองใบเลยนะคะลูกเจาะทั้งสองใบหลังจากนั้นเราก็ร้อยเชือกเข้าไปนะคะร้อยเชือกเข้าไป เราเรียกกิจกรรมนี้ว่าเป็นโทรศัพท์อย่างง่ายนะคะ หลังจากนั้นก็ร้อยเชือกครูบอกแล้วร้อยเชือกลงไปในนี้นะคะร้อยเชือก ความยาวประมาณ4 เมตรนะคะความยาวประมาณ4 เมตรนะหลังจากนั้นก็จะมี คนพูดนะคะก็จะมีผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังคนโทรกับคนรับสายสมมติอย่างนี้นะคะเป็นคนโทรคนรับสาย ให้นักเรียนเนี่ยหรือว่า เพื่อนหรือว่าพี่หรือว่าน้องเนี่ยยืนอยู่ห่าง จากกันจนสุดความยาวของเชือกในระยะทาง4 เมตรหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนพูดเบาๆแล้วก็ถามอีกคนหนึ่งว่าได้ยินหรือไม่นะคะนะอันนี้ยังไม่ต้องใช้ก่อนนะยังไม่ต้องใช้ก่อนยืนแค่ห่างระยะทางของเชือกแค่นั้นเองแล้วก็ถามว่าได้ยินไหมหลังจากนั้นให้นักเรียนนำถ้วยกระดาษมาครอบบริเวณหู นะคะอันนี้แก้วใสมันก็เลยมองไม่เห็นนะคะ ให้มาครอบหู แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนเนี่ยพูดเข้าไปในถ้วยกระดาษ ในลักษณะนี้นะคะคนฟังก็จะเอาแก้วเนี่ยครอบที่หู คนพูดก็จะเอาแก้วเนี่ยครอบที่ปากนะคะหลังจากนั้น เราพอเราพูดเนี่ย เราก็ลองถามเพื่อนดูว่าเพื่อนได้ยินเสียงเราไหมแต่พูดเบาๆนะคะไม่ใช่นักเรียนตะโกนนะ หลังจากนั้นให้ลองเอาถ้วยกระดาษออกจากหูแล้วก็สลับกันก็คือให้เพื่อนเนี่ยพูดด้วยระดับน้ำเสียงเนี่ยเท่าเดิมแล้วเปรียบเทียบความดังของเสียงที่เพื่อนได้ที่ได้จากการฟังนั้น2 ครั้งทำการทดลองซ้ำนะคะสลับกันไปลองทำการทดลองดูนะคะนักเรียนก็จะพบว่าหลักการของโทรศัพท์ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะสมัยก่อนเนี่ยคุณครูก็ใช้ กระป๋องนมข้นหวานนะคะแล้วก็เอามาเจาะรูแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้คุณครูเลยไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันเป็นโลหะใช่ไหมคะเดี๋ยวเวลาเราเจาะรูนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้านักเรียนทำกิจกรรมแล้วนักเรียนช่วยถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพในขณะที่นักเรียนลองทดลองเนี่ยนะคะก็คือว่ามีอาจจะเป็นการพูดอยู่อาจจะเป็นอะไรเงี้ยจะส่งมาเป็นคลิปหรือจะส่งมาเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะส่งมายังห้องเรียนของนักเรียนผ่านคุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ใครที่ไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่ต้องกังวลนะคะนักเรียน ก็ทำเท่าที่จะหาอุปกรณ์ได้นะคะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกอีกเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายนะคะเพราะฉะนั้นเราหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านนะคะ ลองทดลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูว่านักเรียนได้ยินเสียงไหมนะคะถ้าพูดเบาๆแล้วก็พูดผ่านโทรศัพท์ นะอย่างง่ายของนักเรียน ต่อไปนะคะเราก็มาตอบคำถาม ในใบกิจกรรมนักเรียนเจอใบกิจกรรมกันหรือยังคะ การได้ยินเสียง2นะคะวงเล็บ2มันก็จะอยู่ด้านหลังของใบงานของเมื่อวานนะคะลูกให้น้องคลิกไปก็จะมี ทั้งหมดอยู่7ข้อด้วยกันนะคะเรามาดูกันไปทีละข้อนะคะ ข้อที่1เสียงต่างๆต้องอาศัยตัวกลางเพื่อเดินทางมาถึงหูของผู้ฟังการที่ผู้ฟังได้ยินเสียงนั้นจะต้องมีองค์ประกอบ3อย่างคืออะไรบ้างนะคะเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่า1ก็คือมี แหล่งกำเนิดเสียง อย่างที่2ก็คือตัวกลางของเสียงและอย่างที่3ก็คืออวัยวะรับเสียงนั่นเองนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะตอบกันได้นะคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่2ใบหูจะเป็นตัวรับและสะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูทำให้สิ่งใดบ้างในหูนั้นเกิดการสั่นสะเทือน พอจะจำกันได้ไหมคะ มีอะไรบ้างมีเยื่อแก้วหูมีกระดูกค้อนกระดูกทั่งแล้วก็กระดูกโกลนใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อที่3ให้นักเรียนระบุผลการสังเกตเมื่อฟังเสียงผ่านตัวกลางต่างๆนะคะ ให้นักเรียนลองฟังเสียงผ่านอากาศผ่านน้ำผ่านพื้นโต๊ะนะคะ แล้วก็เขียนว่านักเรียนได้ยินเสียงหรือไม่ ต่อไปข้อที่4เสียงสามารถเดินทางผ่านวัตถุที่กั้นได้หรือไม่อย่างเช่นในขณะที่เราพูดเสียงจะทะลุกำแพงได้ไหมคนอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงสามารถได้ยินไหมอะไรอย่างนี้นะคะให้นักเรียนตอบนะ สามารถเดินทางได้ไหมคะ แน่นอนว่าต้องได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเสียงที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันเดินทางผ่านตัวกลางอะไรบ้าง ก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะเก่งมากค่ะนักเรียน เสียงเดินทางผ่านตัวกลางสถานะใดได้ดีที่สุดคะ ง่ายมากเลยนะคะนั่นก็คือ ของแข็งนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วจากการที่สังเกตเมื่อฟังเสียงผ่านตัวกลางต่างๆให้นักเรียนระบุตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมก่อนอื่นเรามาดูความหมายของตัวแปรต้นนะคะตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการทดลองนั้นๆนะคะ สิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดให้การทดลองนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะที่ในที่นี้ก็คือตัวกลางชนิดต่างๆใช่ไหมคะ ตัวกลางชนิดต่างๆมีผลต่อ การได้ยินของเสียงนะคะเพราะเราได้ยินเสียงไม่เท่ากันถูกไหมคะนะเพราะฉะนั้นตัวแปรต้นก็คือชนิดของตัวกลาง ตัวแปรตามก็คือ ระดับความดังของเสียงหรือการได้ยินเสียงนะคะและตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่เราจะต้องจัดให้เหมือนกันในชุดการทดลองอย่างเช่น คนทดสอบก็น่าจะต้องเป็นคนเดียวกันนะคะเวลาเราเคาะก็จะต้องเป็นใช้พลังงานเท่ากันถ้าบางคนเขย่าแรงเกินไปก็จะทำให้เกิดเสียงดังกว่าถูกไหมคะนะก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะ ระบุ คำตอบนั้นได้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้น เวลานักเรียนเขียนตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมนักเรียนจะต้องตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก่อนถูกไหมคะ สมมุติฐานของข้อนี้ก็อาจจะเขียนว่า ตัวกลางที่แตกต่างกันจะมีผลต่อการได้ยินเสียงแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถระบุตัวแปรต้นได้ว่า ชนิดของเสียงคือตัวแปรต้นตัวแปรตามก็คือความดังของเสียง และตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่เราจัดให้เหมือนกันนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ หากมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนตรงไหนไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้ให้นักเรียนส่ง คำถามมาฝากมากับคุณครูประจำชั้นนะคะและเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ ในสัปดาห์หน้านักเรียนอาจจะพบกับคุณครูท่านอื่นที่ทำการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และก็อาจจะพบกับคุณครูอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไปนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขกับการเรียนรู้แล้วก็ดูแลสุขภาพ ให้สมบูรณ์แข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิดนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ